อ้าวไอ้บังนอนอะไรแถวนี้ แถวเทรดโซน อืม ไปเก็บเหรียญน่ะเหรอ เอ้ยไอจีนชื่ออยู่ตรงนี้ไม่คุ้นอันนี้ บ้านบอทใช่ไหม ระหว่างที่เทรดกับนิวเคลียร์นะ ระเบิดมาอยู่ บิวอยู่ทางไหนวะ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึง ไม่กลาง บิวอยู่นี่เข้าไปอีกสองบล็อก บิวอยู่ในบล็อกนี้เจาะอันนี้ทีเดียวเจอ อืมนี่ไงบิว เดี๋ยวนะครับอะไรไม่มีไม้วะ ครับไม้ก่อนไอ้ครับบิวก่อน ใครยิงบ้องอะไรวะไอ้ คาเลตรับไหนอะ อืม ไอ้เหี้ยพังตรงนั้นตรงนี้มันพังเฉยเลย บ้านแบบนี้ไม่ได้เอาไหนบ้าง บ้านแบบไหนอะอืมเด็กบ้านบ้านของดีกว่าใช่ไหม นะ อืม อยากไปตรงนั้นเลย ไม่ใช่มีป้อมไอ้ป้อมนะ เอาไปเอาไว้ข้าง อืม ทำอะไรวะ ไม่อะไรนะ ไม่เหลือเดี๋ยวไม่เอา ถ้าตอบไม่ให้ดีกว่าแล้ว อืม เดินไม่เอาปืนมา ไม่ได้เลย ไม่ได้ทำไม่ได้เอาเอาไม่เอาเอา เอาทิ้งไม่หาบ้านอยู่เอาไม่หาบ้านไม่เจอเอาเอา เอ้ยเอ้ยมานี่อะไรหรอ อืม เออเออไม่ได้ อืมอืมก็จะมาเผาดูของเดิมนะครับนี่ ปืนได้มาอยู่แต่ต้องข้ามก็ผมเลย ไม่ได้เลย ไอ้ไอ้ต้อมเลยขาวลากดีกว่ามาลากเลย ลากรู้ได้เลยไม่มีหนัก ไม่มีเป็นบอกปืนขึ้น ชุดที่ไหนเลย ได้เลย อ๋อ หาหาได้ไม่ได้เรียกเรา ครับ ได้ดินปืนรวมๆเกือบสามพันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะดินปืนกำลังครับอยู่ อืมนี่สรุปของที่ได้ จากบ้านบอท ใช้ระเบิดไปกี่ลูกอะสามหก แปด แปดลูกใช้ระเบิดถังไปแปดลูกได้ดินปืนกลับมา สองพันแปดแล้วก็ได้ระเบิดถังมา เมื่อกี้ดูไม่ทันนะน่าจะหกเจ็ดลูกเนี่ยมั้งแล้วก็ได้ไดมาด้วย แล้วก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไม่ไม่ต้องไปรื้อมันกันกันมันเกิดใหม่